สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันจันทร์ที่ 24 พฤศจิกายน 2568 กันครับ เรามาดูสภาพอากาศในเช้านี้ก่อนนะครับ บริเวณภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งเป็นบางแห่ง มีรายงานอุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยเช้านี้วัดได้ 4 องศาเซลเซียส ที่กิ่วแม่ปาน อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ต่อไปเรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันกันครับ
เหนือนะครับก็เริ่มจากแผนที่อากาศตอนตีหนึ่งที่ผ่านมานะครับก็จะมีลักษณะของบริเวณความกดอากาศสูงนะครับหรือว่ามวลอากาศเย็นที่ก็ยังคงปกคลุมในส่วนของบริเวณภาคเหนือของเฮาอยู่นะครับแต่ว่ากำลังเนี่ยก็เริ่มอ่อนลงไปแล้วพ่องนะครับก็ทำให้วันนี้เองนะครับภาคเหนือมีอากาศเย็นนะครับแล้วก็มีอากาศหนาวในภาคเหนือตอนบนนะครับกับมีหมอกในตอนเช้าได้นะครับในส่วนของภาพถ่ายดาวเทียมเช้านี้นะครับก็ท้องฟ้าก็ค่อนข้างโปร่งนะครับก็คาดว่าช่วงบ่ายเนี่ยแสงแดดก็มาค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ว่าตอนเช้าก็ยังคงมีอากาศเย็นได้อยู่หรือว่าอยู่ใต้ร่มใต้อาคารนะครับก็จะรู้สึกอากาศเย็นได้อยู่นะครับ ในส่วนของอุณหภูมินะครับภาคเหนือตอนบนวันนี้สูงสุดก็คาดว่าจะอยู่ที่28นะครับถึง31องศาเซลเซียสนะครับส่วนต่ำสุดวันพุธนะครับอยู่ที่15ถึง18องศาเซลเซียสครับ ภาคเหนือตอนล่างนะครับสูงสุดวันนี้อยู่ที่30ถึง32องศาเซลเซียสนะครับส่วนต่ำสุดวันพุธนะครับก็อยู่ที่18นะครับถึง21องศาเซลเซียส ในส่วนของยอดดอยนะครับก็อุณหภูมิหนาวจัดนะครับโดยอุณหภูมิต่ำสุดเจ้านี้ก็อยู่ที่4องศาเซลเซียสนะครับก็มีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นที่ดอยอินทนนท์ตัวในส่วนของเจ้านี้นะครับ
สุดท้ายนี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่หนาวเย็น และเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยครับ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 053-277-919 หรือติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน